ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ลงคลิป
เอาดูโอ้นี่ค่ะ
นี่อืม
โอเค
ลองดูจิน ลองกินน้
มีอะไรนะ ก็มิงมีอะไรก็มิงมีอะไร
ตุ้มเมมเมียได้ตุ้มเมมเมียได้
ำเดี๋ยวพุ่งแต่นู้
นี่อะไรเนี่ย
โยมพุ่งจินจัดน้อง
หืม นี่อะไร
บาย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 
บาบามาตา
ใส่กางเกงเอว
บายบ
มาตา
สูง
ายยูจิน บายบาย
เดี๋ยวดูมัน
เดี๋ยวเลยว่าเล่เลยกันลง
ไม่เรียนแต่ดุมได้น้องด้วย มีไปตามนาเรีย นาเรียมามามา
เราไปแต่งหน้า
เดี๋ยวนี้ได้ดุมกลางด้วยน้องตา อืม จ่วยละ
ได้ไหม
จ่วยเลย
ได้ไหม
ได้กัน
เอายูจินคุยกับพี่ๆสิลูก คุยแล้วลูกกินข้าวกันยังถามงี้
ถ้ากลุ่มเล่นกันมานะ
โอ้ยถ้ายูจินพูดนะไม่ให้คำไม่ให้คำละแสนเลย
ตกใจ ว้า
พี่แนนสิบที่หนีบสิบที่หนีบ
อ๋อเลยนะ
สิบที่หนีบ
เจ็บที่หนีบ
เจ็บแล้วแล้ว
เจ็บอยู่แล้วค่ะ อีอีไลแล้วล่าสุด
กะ กูไม่จ่วยไหมกูไม่จ่วย จริงๆก็จ่วยกะ เออ
อืม
เออ
เราแต่งหน้าก็น้องเนาะ
น้อยแหละจบ เป็นไงสวยไหมล่ะ
สวยไหม
เออ
อืม
เออ
เด็กอะไรทำไม แก้มโดนตาหนามอย่างนี้เนี่ย
ป้าแนน
ได้ตาได้ตา แป๊บไม่ได้นะนะแป๊บนะ
กว่าข้าวเลยในห้องน้ำ เบรกเกรฟ
น่าน่าน่า
อึ๊ดตึม อึ๊ดตึม บาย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 สวัสดีค่ะยูจินน่ารักไม่ไหว อยากอะไรอ่ะ นุ๊กผีก็ว่าอะไรเนาะ อืม อืมก็แม่
ตู้แม่เมียได้
ตุ๊กตา เอ้ย
เนี่ยนะดูไหมแน่นนะเดี๋ยว
ตาตา
ตู้แม่เมียได้ตู้แม่
โอ้ไก่จุดปลุไอ้น้องมาดู
อุ้ยมีใครส่งอะไรให้อ่ะ
โอ้ยโอ้ดูดูโอ้ดูดู
คุณแม่แปรงฟันก่อนนะยาสีฟันดีเดน
ไปดิวดูไหนตะไปดิวไปเบอร์ด
พี่ดิวไหน
ไปดิวไปดิว ยูจินกี่เดือนแล้วคะ
ขออนุญาตแปรงกับยาสีฟันดีเดนนะคะ
ยูจินน้องเจ็ดเดือนกว่าจานสีฟันดีเดนเขียวแผงมาก
ใช่เพราะว่าเพิ่งแกะใหม่เลย
ซายมดไม่ไหวมดแล้วแล้วไม่รู้ใครรักอยู่อันก้อง เล่นเยอะจังน้องจึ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 งจับจับจึงจึงจึง น้องเต้เนาะ มีอารมณ์ด้วยอ่ะน้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย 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 โจโฟนกลับมาค่ายแล้วเหรอคะใช่ค่ะ เออจุ่ม น้อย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 ตีน้อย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 อ๋อประเด็นลืมกล้องเนี่ย เอานั่งก่อน น้อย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 ตีน้อยน้อยน้อยอันนี้อันปอไหม น้อยเนี่ยอันนี้อันนั้นไม่ต้องปอกหรอก ขอได้ไหมป้าแนนขอได้ไหม ฮะเมื่อกี้เสียงอะไรนะ เมื่อกี้เสียงอะไรนะ
กดเหรอ
ไม่ ยูจินคลานยังจ๊ะ ยูจิน
อีกินยิ้ม
คลานบ่ได้เพราะว่าติดพุงน้อยๆตรงนี้ค่ะ น้องกระดึบกระดึบ
อันนี้
ยูจินกระดึบกระดึบ
ไอ้ย นึกถึงนอนดวง
อืม
กระดึบกระดึบวะ
ก้น หนักก้นหวานน้องกะ
อาก้อนอาบูนะ
เออถ่ายน้องชัดๆเลยค่ะ
ยิ้มได้เลยยิ้มได้
น้อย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 กะน้อยน้อยดีน้อยน้อยน้อย
ก็เหมือนปีกันหรอปีแบงปีกันหรอปีแบงยิ้มเหมือนดวงตม
อืมแรงมากอยู่มันจริงเถอะวะ
แต่จริง เดี๋ยว
<laughs>
ดวงตมมันหมูอ้วนว่าดวงเรา
น้อยน้อยดีน้อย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 ดีน้อยน้อยน้อย
ตาเลือกเลย
ยูจินกี่เดือนแล้วคะน้องกี่เดือนแล้วตา อ๋อ
มึงตอบไปล่ะสิ
<laughs> น้องกี่เดือน
ตอบไม่ได้
อ๋อนับก่อนนะน้องนับก่อนนะอ๋อ หนึ่งสองสาม อึดดึม น้อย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 ตา
ทุกคนแล้ว ใครเห็น
เออ อีอ้วก
เนี่ย
อ่ะ
อยู่ในคอ
อยู่ในโกะเลยเคสเลย
ใครเห็นสุดคุ้มไหม
แต่ทุกคนรอแป๊บนะคะ
ใครเห็นสุดคุ้ม
ชุดคลุมอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี่ที่เข้า
น้ำฝน
ไปไหนเดี๋ยววะ
ซอยเน่
เนี่ย
อ๋อนี่อันนี้
เลยเลยเลย
ตาแต่
กรอกกลักกรอกกลักเลยอะเดี๋ยว น้องอันเนโดดมาเกินเนาะ
ตาแต่
คืออีกนิดเดียวอะเด็กเดียวกัน
มัน เออน้องได้นานนั่นไม่จอกปลอกค่ะนี่จอกนี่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 โอ้ยสวยจังเลยอันนี้สวยจังเลยค่ะ
อีกนิดเดียวก็ออกมาเลย
อืมจัดการหมีนาดีเลย แต่งหน้าหมีนาดีดีป่า แต่งหน้าหมีนาดีดีป่า จัดการเลย มุ่นคอได้ไหมก่อนนะดิมุ่นได้
ได้
นาดีไปอาบน้ำจำ
ยังกับวี่ ใจนึงก็อยากปล่อยผมอยู่แต่ว่ารวบ ยูจินอย่าทำเครื่องสำอางแม่นะลูก ป้าเนน หวีแฮแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ป้าฝนขอหวีหน่อย
เนี่ยไม่อยู่ได้พี่เนี่ย
วิ่ใคร